อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะครับหรือว่าจะมารีวิวนะครับเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเมื่อเช้านี้แบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดนะครับรวมไปถึงวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Creature ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆว่ามีเงื่อนไขหรือว่าขั้นตอนในการได้รับอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok หรือมีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้ยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดหัวใจนะครับจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคเลยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาแบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น Creature นะครับตัวสุดท้ายที่เป็นตัวละครใหม่ของกิจกรรม Easter Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับเพียงตัวเดียวเลยนั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่นะครับของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้ก็คือเจ้า Ushrumesh นั่นเองนะโดยเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวละครนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครใหม่ตัวสุดท้ายนะของกิจกรรม Easter Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่ากิจกรรม Easter ในปีนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Ushrumesh ได้จากการทำ mission นะครับหรือว่าภารกิจของเจ้า Ushrumesh นะครับที่อยู่ในธีม Easter Event นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการนะครับในการเข้าภารกิจหรือว่าเงื่อนไขของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเราสามารถกดไปที่ตัวกิจกรรม Easter ทางด้านขวาล่างตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็กดมาที่อีเวนต์ทางด้านบนนะครับเราก็จะเจอกับ Ushrumesh Mission นั่นเองนะครับหรือว่าภารกิจนะครับของเจ้า Ushrumesh นั่นเองนะซึ่งเงื่อนไขนะครับหรือว่าภารกิจของเจ้า Ushrumesh เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดในสามภารกิจนั่นเองนะครับโดยภารกิจแรกเนี่ยนะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยทำการ complete egg dyeing mini game อ่ะห้าครั้งนั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับเล่นมินิเกม egg dyeing นั่นเองนะครับเพื่อนๆจำนวนทั้งหมด ห้า ครั้งนั่นเองนะซึ่งเจ้าตัว egg dyeing เนี่ยนะครับก็จะอยู่ภายใน map Sonaria นั่นเองนะครับอันที่สองนะครับให้เราทำการเดินทาง ห้ ห้าพัน นะครับด้วยการใช้ ability ambush นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดย ability ambush นี้เนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีในเอ่อ creature ประเภทนักล่านะครับหรือว่า creature ประเภทกินเนื้อซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับใช้ความสามารถ ambush นะครับในการวิ่งนะครับจำนวน ห้าพัน แต้มนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยนะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยนะครับทำการสังหารนะครับหรือว่าทำการ kill นะครับ creature ขนาดไซส์ที่อยู่ในระดับ small หรือว่าใหญ่กว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆจำนวนทั้งหมดเนี่ยสิบตัวนั่นเองนะครับโดยในขณะที่เราเนี่ยนะครับไปทำการสังหารเนี่ยนะครับเราเออหรือว่า creature ของเราเนี่ยนะครับต้องอยู่ในสถานะได้รับ buff cover ด้วยนั่นเองนะโดยไอ้เจ้าตัว buff cover อันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้รับนะครับก็ต่อเมื่อ creature ของเราเนี่ยนะครับตกอยู่ในสถานะสั่นกลัวนั่นเองนะครับซึ่งไอสถานะสั่นกลัวนี้เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆว่ามันได้รับอย่างไรนะครับแต่คิดว่าน่าจะได้รับนะครับก็ต่อเมื่อมี creature นะครับที่มีขนาดตัวใหญ่กว่า หรือว่ามีระดับตัวนะครับที่สูงกว่า creature ของเราเนี่ยนะครับทำการกด aggressive นะครับหรือว่ากดปุ่ม Z นั่นเองนะซึ่งหากว่า creature ของเราเนี่ยนะครับไปอยู่ในบริเวณใกล้ๆเนี่ยนะครับ creature ของเราเนี่ยก็น่าจะตกอยู่ในสถานะ cover หรือว่าในสถานะสั่นกลัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สรุปง่ายๆเลยก็คือให้เราเนี่ยนะครับทำให้ creature ของเราเนี่ยนะครับตกอยู่ในสถานะสั่นกลัวหรือว่าสถานะ cover ซะก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่ creature ของเราเนี่ยนะครับตกอยู่ในสถานะสั่นกลัวไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับนำ creature ของเราเนี่ยนะครับไปทำการสังหารนะครับ creature ที่อยู่ในระดับหรือว่าไซส์ small นั่นเองนะครับหรือว่าใหญ่กว่าก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆจำนวนทั้งหมดเนี่ยสิบตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยทำการสังหารครบทั้ง สิบ ตัวแล้วเนี่ยเงื่อนไขนี้เนี่ยก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วเราเนี่ยก็จะได้รับนะครับสปีชีส์ของเจ้า Ushrumesh มาครอบครองเลยนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนๆขอฝากร้านไว้ท้ายคลิปนิดหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจให้เสียเวลาหรือว่ายุ่งยากเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปสั่งซื้อเจ้า Ushrumesh นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับทางเราเนี่ยมีเจ้า Ushrumesh พร้อมจำหน่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำภารกิจหรือว่าขี้เกียจที่จะมานั่งทำภารกิจให้เสียเวลาเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปสั่งซื้อเจ้า Ushrumesh ได้ที่เพจของเราเลยนั่นเองนะครับก็ลิงก์ร้านเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนั่นเองนะครับหากสนใจเนี่ยสามารถส่งภาพของเจ้า Ushrumesh นะครับเข้าไปที่ข้อความของเพจร้านได้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีแอดมินเนี่ยนะครับพร้อมให้บริการเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมี creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์นะครับรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายให้เพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับหากสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับอ่านี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นวิธีนะครับในการได้รับเจ้า Ushrumesh แบบคร่าวๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับอ่ะเราไปดูกันที่เอ่อ status ของเจ้า Ushrumesh กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะมีค่า เอช พี หรือว่า Health เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อยระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนั่นเองนะน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสิบห้า นั่นเองนะครับส่วนที่มาหรือว่าประวัติความเป็นมาของเจ้า Ushrumesh นะครับก็จะบอกว่า Ushrumesh เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มักจะออกหากินนะครับในช่วงเวลากลางคืนนั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับจะใช้ขนนะครับที่มีลักษณะปุกปุยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มของพวกมันเนี่ยนะครับเพื่อปกปิดนะครับเพื่อนๆรูปลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัวของพวกมันไว้นั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับมักจะใช้ขนของพวกมันเนี่ยนะครับในการล่อลวงนะครับสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดตัวเล็กๆเนี่ยนะครับให้เข้ามาใกล้ๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะจับสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดตัวเล็กกว่าเนี่ยนะครับกินเป็นอาหารนั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับจะมีพฤติกรรมก็คือมักจะแสดงอาการนะครับที่เหมือนกับตัวเองเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับซึ่งหากมี creature ที่เข้ามาใกล้ๆพวกมันเนี่ยพวกมันก็จะจับ creature เหล่านั้นเนี่ยนะครับกินเป็นอาหารนั่นเองนะอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นที่มาหรือว่าประวัติความเป็นมาของเจ้า Ushrumesh นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็น creature ที่เรียกได้ว่ามี gameplay เนี่ยนะครับคล้ายๆคลึงกับเจ้ามีแนสหรือว่าเจ้าหมีปีศาจเลยนั่นเองนะอ่ะเราไปดูกันที่ความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Ushrumesh กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Ushrumesh ทั้งเพศผู้และเพศเมียเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับโดยนะครับเพื่อนๆเจ้า Ushrumesh ในเพศเมียเนี่ยนะครับกับเพศผู้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันบริเวณเขาทั้งสองข้างด้านบนหัวนั่นเองนะครับโดยเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีเขาที่เป็นลักษณะแหลมนะครับแล้วก็จะชี้ตรงนะครับไปทางด้านหลังนั่นเองนะครับส่วนเพศผู้เนี่ยจะมีลักษณะเขาที่มีลักษณะโค้งงอนะครับเข้าหาตัวเองนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Ushrumesh หรือว่าเจ้าแกะปีศาจตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Ushrumesh เข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ารายละเอียดต่างๆภายในเกมรวมไปถึงความสามารถต่างๆนะครับของเจ้า Ushrumesh ตัวนี้นะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะและตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Ushrumesh หรือว่าเจ้าแกะปีศาจในร่างวัยเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Ushrumesh ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะนะครับเหมือนกับแกะเด็กทุกประการเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้า Ushrumesh ก็อย่างที่ประวัติความเป็นมาของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับบอกเอาไว้นั่นเองนะครับเพื่อนๆว่าถึงแม้ว่าลักษณะขนของพวกมันเนี่ยนะครับจะดูเหมือนกับแกะโดยปกติทั่วไปนะครับเพื่อนๆแต่ว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับแล้วก็เหมือนกับปีศาจเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Ushrumesh ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดค่อนข้างที่จะจิ๋วเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าด้วยเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็น creature ที่อยู่ใน tier สองเท่านั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นขนาดตัวของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับก็จะจัดได้ว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเล็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในวัยเด็กนั่นเองนะครับก็จะมีข้อดีก็คือทำให้เจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะซ่อนตัวจากนักล่าต่างๆได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น creature ที่อยู่ในประเภท carnivore หรือว่ากินเนื้อนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะไม่ได้เป็น creature นะครับที่จะอาศัยในการล่าเหยื่อเป็นหลักนั่นเองนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วพวกมันเนี่ยนะครับจะกินซากสัตว์เนี่ยเป็นอาหารซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าด้วยร่างกายของเจ้า Ushrumesh นะครับเพื่อนๆที่เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับเจ้า Ushrumesh ในร่างวัยเด็กเนี่ยแนะนำให้กินซากสัตว์นะครับหรือว่าซากเนื้อเป็นอาหารเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเหมาะที่สุดเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยขนาดตัวนะครับบวกกับ status ของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะนะครับเพื่อนๆกับการล่าเหยื่อหรือว่ากับการนำไปต่อสู้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็ในร่างวัยเด็กของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากๆด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยหากเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆนำเจ้า Ushrumesh มาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆแนะนำให้กินซากสัตว์นะครับเพื่อนๆในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับจะปลอดภัยกับเจ้า Ushrumesh มากที่สุดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็รอนะครับในวันที่เราเจริญเติบโตไปถึงร่างเจริญวัยหรือว่าร่างเต็มวัยแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเราค่อยออกหาเหยื่อนะครับที่มีขนาดตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเหมาะกับเจ้า Ushrumesh มากกว่านั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นรายละเอียดของเจ้า Ushrumesh ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะแก่การเล่นเจ้า Ushrumesh มากที่สุดแล้วนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องความเร็วในการเคลื่อนที่ต่างๆของเจ้า Ushrumesh ในร่างวัยเด็กเนี่ยเรียกได้ว่ารวดเร็วมากๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีนักล่าตัวไหนนะที่สามารถที่จะล่าเจ้า Ushrumesh ในร่างวัยเด็กได้นั่นเองนะครับหากว่าเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่พลาดท่าจริงๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็แนะนำให้เล่นอย่าง safe ที่สุดนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะหาโพรงนะครับหรือว่าหาถ้ำตาม map เนี่ยนะครับเพื่ออาศัยอยู่ก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดในร่างวัยเด็กของเจ้า Ushrumesh นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Ushrumesh กันบ้างดีกว่านะว่าในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับมีรายละเอียดนะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆอะไรบ้างนั่นเองนะครับ อ่าและนี่ก็เป็นเจ้า Ushrumesh นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่โตขึ้นกว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีลักษณะขนเนี่ยนะครับที่ปกปุยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Ushrumesh ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับเพื่อนๆขนาดตัวใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ drop ลงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในการเดินเนี่ยนะครับจากปกติเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่เดินช้าอยู่แล้วนั่นเองนะครับเนื่องจากตามประวัติความเป็นมาของเจ้า Ushrumesh ที่บอกเอาไว้นะว่ามันเนี่ยนะครับจะแสดงท่าทางนะครับเหมือนกับมันเนี่ยนะครับกำลังได้รับบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับเพื่อหลอกล่อนะครับ creature ที่อาจจะเป็นสาย heal นะครับหรือว่า creature ตัวเล็กนะครับที่เอออาจจะเอ็นดูเจ้า Ushrumesh นั่นเองนะครับให้เข้ามาใกล้ๆนะแล้วก็เจ้า Ushrumesh เนี่ยก็จะทำการโจมตีนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุนะที่ทำให้เจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินได้ช้านั่นเองนะครับเนื่องจากมันเนี่ยกำลังแสดงท่าทางว่ามันกำลังได้รับบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับทำการวิ่งนะครับเพื่อนๆเจ้า Ushrumesh เนี่ยเรียกได้ว่ามีความเร็วในการวิ่งเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับสาเหตุที่ทำให้เจ้า Ushrumesh สามารถที่จะวิ่งได้เร็วขนาดนี้เนี่ยนะครับก็ จะมีประโยชน์นะครับในทางด้านการล่าเหยื่อหรือว่าการออกล่านั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้เจ้า Ushrumesh เนี่ยสามารถที่จะวิ่งตามนะครับศัตรูหรือว่าเหยื่อเนี่ยนะครับได้ทันท่วงทีนั่นเองนะเพื่อที่จะไม่ให้เหยื่อเนี่ยนะครับหลุดรอดไปได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Ushrumesh ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าอาจจะนะครับเพื่อนๆใช้คำว่าอาจจะสามารถที่จะล่าเหยื่อนะครับที่มีขนาดตัวเล็กๆได้แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่เหมาะอยู่ดีนะครับเพื่อนๆแนะนำให้เอ่อถ้าหยิบมาเล่นจริงๆเนี่ยนะครับแนะนำให้นำเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับไปกินซากสัตว์นะครับเพื่อนๆหรือว่าเออหาเนื้อตาม map เนี่ยนะครับแบบเนื้อฟรีที่ drop อยู่ตาม map เนี่ยนะครับจะเหมาะสมมากกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าผมมองว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับมันไม่ได้เก่งนะครับหรือว่าไม่ได้แข็งแกร่งมากพอนะครับเพื่อนๆที่จะล่าเหยื่อนะครับที่มีขนาดตัวไซส์เดียวกันได้นะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเออเราจะไปไล่เหยื่อนะครับเพื่อนๆที่มีขนาดตัวเล็กกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าเหยื่อที่มีขนาดตัวเล็กกว่าหรือว่าอ่อนแอกว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยมันก็มีค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับหาอาหารได้ยากกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆแนะนำนะครับเพื่อนๆให้กินเป็นซากสัตว์นะครับหรือว่าเนื้อตาม map เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะดีที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราดูจาก status ของเจ้า Ushrumesh จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็น่าจะสังเกตได้ใช่ไหมเพราะว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับมันไม่ได้มี status ที่เหมาะแก่การต่อสู้หรือว่าล่าเหยื่อมากขนาดนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่า damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ damage ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมส่วนค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยก็อยู่เพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยหากเราเนี่ยครับใช้เจ้า Ushrumesh ออกไปล่าเหยื่อเนี่ยนะครับเพื่อนๆแล้วหากไปเจอกับนักล่าที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเราอาจจะพลาดท่านะครับแล้วก็อาจจะโดนโจมตีนะครับเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยเราก็อาจจะตายไปได้เลยนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าคิงหรือว่าเอ็มพิเทเรียมเนี่ยนะครับที่มี damage ในการโจมตีอยู่ที่ หกร้อย เลยเนี่ยนะครับหากนำมาโจมตีใส่เจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเจ้า Ushrumesh เนี่ยจะได้รับความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แต้มเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆหมายความว่าถ้าเราโดนเจ้าคิงหรือว่าเอออาจจะเป็นเคนดิลก็ได้นะครับเพื่อนๆโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยเราก็อาจจะตายไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยมันไม่ได้เหมาะนะครับกับการนำมาล่าเหยื่อนะครับเพื่อนๆผมคิดว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยมันเป็น creature ที่เหมาะแก่การสะสมนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเล่นแบบ เอ เอฟ เค ชิวๆอะไรทำนองนี้ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆผู้เล่นประเภทนี้มากกว่านั่นเองนะครับส่วนสาย พี วี พี หรือว่าผู้เล่นสายต่อสู้เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Ushrumesh นั่นเองนะครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆก็ด้วยรูปร่างหน้าตานะครับของเจ้า Ushrumesh ที่ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์แล้วก็เท่มากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆผมก็มองว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่ค่อนข้างที่จะน่าสะสมนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเออเราเนี่ยสามารถที่จะหาเจ้า Ushrumesh หรือว่าได้รับเจ้า Ushrumesh ได้เนี่ยนะครับเพียงแค่ในระยะเวลากิจกรรม Easter Event เท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราเนี่ยนะครับพลาดนะครับไม่ได้รับเจ้า Ushrumesh หรือว่าไม่ได้เก็บเจ้า Ushrumesh ไว้เนี่ยนะครับก็ น่าจะต้องรอ Easter Event ในปีหน้าเลยนั่นเองนะครับเจ้า Ushrumesh เนี่ยจึงจะกลับมาในกิจกรรมนี้อีกครั้งนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจกันดูนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเออที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเจ้า Ushrumesh มันจะมีแต่ข้อเสียนั่นเองนะครับข้อดีของเจ้า Ushrumesh เนี่ยมันก็มีนะครับก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนั่นเองนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างที่จะง่ายของเจ้า Ushrumesh นะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะทานซากสัตว์ได้นั่นเองนะครับโดยที่จะไม่ได้รับสถานะใด ๆ หรือว่าข้อเสียใด ๆ เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเจ้า Ushrumesh เนี่ยมันก็เป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้าง safe พอสมควรเลยอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถนะครับในการโจมตีศัตรูได้จากระยะไกลด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Ushrumesh กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้าแกะปีศาจตัวนี้เนี่ยนะครับมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเราเริ่มจากที่ความสามารถประเภท passive effect หรือว่าความสามารถในตัวของเจ้า Ushrumesh กันก่อนเลยแล้วกันนะครับโดยความสามารถแรกเลยก็คือความสามารถ defensive disease นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากมีศัตรูนะครับมาทำการโจมตีใส่เจ้า Ushrumesh นะครับศัตรูนั้นเนี่ยนะครับก็จะติดสถานะ disease ไปนั่นเองนะครับหรือว่าสถานะติดเชื้ออะไรทำนองนั้นนั่นเองนะครับเนื่องจากในร่างกายของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเราก็พอจะสังเกตได้แล้วใช่ไหมว่าเออร่างกายของเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็น creature แบบเออปกติทั่วไปทำนองนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหากมี creature ตัวใดนะครับหรือว่ามีนักล่าตัวใดเนี่ยมาทำการโจมตีใส่เจ้า Ushrumesh นะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับก็จะติดสถานะ defensive disease กันไปนั่นเองนะครับโดยเจ้า Ushrumesh เนี่ยจะมีความสามารถ defensive disease เนี่ยอยู่ที่ ห้า แต้มนั่นเองนะครับความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ bleed attack นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยหากเจ้า Ushrumesh ทำการโจมตีใส่ศัตรูเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับก็จะเกิดบาดแผลฉกรรจ์นั่นเองนะครับแล้วก็จะติดสถานะ bleed ไปนั่นเองนะครับโดยเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะมีความสามารถ bleed attack เนี่ยอยู่ที่ สาม แต้มนั่นเองนะครับความสามารถถัดมาคือความสามารถ Iron Stomach นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถกระเพาะเหล็กนั่นเองนะครับความสามารถนี้ก็คือความสามารถที่ทำให้เจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับสามารถที่จะทานเนื้อเน่านะครับหรือว่าเนื้อสีเขียวเนี่ยนะครับได้แบบที่เจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะไม่ติดสถานะใดๆเลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับสามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะความสามารถถัดมาคือความสามารถ Berserk นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Ushrumesh ทำการโจมตีใส่ศัตรูเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Ushrumesh เนี่ยจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีของตัวเองเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นทุกๆ ครั้งที่เจ้า Ushrumesh ทำการโจมตีใส่ศัตรูเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่จะทำให้เจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้นะครับรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับในระยะเวลาสั้นๆเลยนั่นเองนะความสามารถถัดมานะครับคือความสามารถ Serrated Teeth นั่นเองนะครับเพื่อนๆความสามารถนี้เนี่ยนะครับอธิบายได้สั้นๆง่ายๆเลยก็คือ ยิ่งเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่ศัตรูตัวเดิมเนี่ยนะครับหลายครั้งมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเจ้า Ushrumesh เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับในทุกๆ ครั้งที่เจ้า Ushrumesh ทำการโจมตีใส่เข้าไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถที่ combo กับความสามารถ Berserk ได้ค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับยิ่งทำการโจมตีใส่ศัตรูตัวเดิมเข้าไป มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับเจ้า Ushrumesh เนี่ยก็จะโจมตีเร็วมากยิ่งขึ้นจากความสามารถ Berserk แล้วก็จะโจมตีแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับจากความสามารถ Serrated Teeth นั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถถัดมานะครับคือความสามารถ Disease Attack นั่นเองนะครับความสามารถนี้ก็เหมือนความสามารถ Bleed Attack เลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเจ้า Ushrumesh ทำการโจมตีใส่ศัตรูไปแล้วเนี่ยนะครับศัตรูก็จะติดสถานะ Disease ไปนั่นเองนะครับซึ่งจะมีความสามารถ Disease Attack เนี่ยอยู่ที่ สอง แต้มนั่นเองนะครับถัดมาคือความสามารถ Block Bleed นั่นเองนะครับโดยเจ้า Ushrumesh เนี่ยจะมีภูมิต้านทานต่อสถานะ Bleed อยู่ที่ หนึ่งร้อย แต้ม แล้วก็จะมีความสามารถ block Necro Poison อยู่ที่ หนึ่งร้อย แต้มด้วยนั่นเองนะครับหมายความว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ Bleed หรือว่าสถานะ Necro Poison เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าป้องกันได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะแล้วก็ความสามารถสุดท้ายคือความสามารถ Guilt นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะทำการลด damage หรือว่าลดความเสียหายนะครับจากการถูกโจมตีนะครับเอ่อจากศัตรูที่มีขนาดตัวใหญ่กว่านั่นเองนะครับซึ่งหากศัตรูเนี่ยนะครับที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่เจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับเจ้า Ushrumesh จะจะทำการหลบหลีกนะครับ damage บางส่วนนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยจะไม่โดน damage แบบเต็มๆนั่นเองนะครับดังนั้นเอ่อก็มีโอกาสอยู่นะที่เจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะไม่โดนการโจมตีเพียงครั้งเดียวแล้วก็ตายนั่นเองนะครับเพื่อนๆหากว่ามี creature ขนาดตัวใหญ่กว่าเนี่ยนะครับมาทำการโจมตีใส่เจ้า Ushrumesh นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Ushrumesh นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็น creature ที่มีความสามารถติดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการโจมตีแล้วก็ความสามารถในการป้องกันนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ความสามารถประเภท Active Ability กันบ้างดีกว่านะครับโดยความสามารถแรกเลยก็คือความสามารถจัมป์หรือว่าความสามารถในการกระโดดนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่ สอง ก็คือความสามารถ Miasma Breath นั่นเองนะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับจะทำการปล่อยลมหายใจ Miasma หรือว่าลมหายใจแห่งเชื้อโรคเนี่ยนะครับออกไปนั่นเองนะครับซึ่งเป้าหมายที่โดนความสามารถ Miasma Breath นี้เข้าไปเนี่ยนะครับก็จะติดสถานะ Miasma แล้วก็สถานะติดเชื้อต่างๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆและนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Ushrumesh แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเรามาดูความสามารถจริงๆของเจ้า Ushrumesh เนี่ยก็ได้ได้ว่ามันอาจจะเป็น creature นะครับที่ค่อนข้างเก่งนะครับในทางด้านการต่อสู้นะครับแต่ว่าหมายความว่าเก่งทางด้านการต่อสู้ก็จริงนะแต่ว่าศัตรูเนี่ยนะครับต้องเป็นศัตรูที่มีขนาดไซส์เดียวกันกับเจ้า Ushrumesh หรือว่าเล็กกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าความสามารถเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะครบครันก็จริงนะครับแต่ว่าผมมองว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยก็ไม่น่าจะไปต่อกรกับ creature ที่มีขนาดตัวใหญ่กว่า หรือว่ามีขนาดมหึมาได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเราจัดอยู่ใน tier เดียวกันเนี่ยนะครับที่มีขนาดไซส์เดียวกับเจ้า Ushrumesh หรือว่าเล็กกว่าผมมองว่าเจ้า Ushrumesh เนี่ยนะครับน่าจะเป็น creature อันดับต้นๆเลยนะที่น่าจะเก่งนะครับเพื่อนๆใน tier เดียวกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เป็น creature หนึ่งตัวนะที่ค่อนข้างน่าหยิบมาเล่นแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ skill play นะครับหรือว่า ข้อมูลนะครับหรือว่าประสบการณ์ในการเล่นเกม Creature of Sonaria มาสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าแกะปีศาจตัวนี้เนี่ยนะครับผมมองว่าเป็น creature ที่น่าหยิบมาเล่นแล้วก็น่าจะเล่นได้ค่อนข้างที่จะสนุกอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับเพราะว่า gameplay ของเจ้า Ushrumesh เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับเจ้ามีเนสหรือว่าเจ้าหมีปีศาจเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ